สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอด ID Line นะคะ ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 118 นะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมา 1 ชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อเกศชโยแตกรายงาดูเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันนะคะที่ 250 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่1นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2ต่อไปรายการที่2เป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่2นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่2นะ ดูเนื้อผิวได้เลยนะคะ ส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้นะคะ รายการที่2นะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะคะนี่ องค์นี้นะคะนี่เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ ขึ้นเป็นรอยขรุขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีปั๊มตามาด้วยนะคะ ด้านหลังอันนี้มีปั๊มตามาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่3นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะ อันนี้จะมีเหมือนเนื้อฝังเหมือนเป็นหินเป็นแร่ธาตุอะไรแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ฝังมาเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่4นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ ส่องให้ดูกันเลยนะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ ผิวเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆกูๆแบบนี้เลยนะคะ นี่น้องส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะนี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกรายงานะ องค์นี้เป็นเนื้อผิวแตกรายงานะคะ เห็นได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ250บาท องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะจะเป็นเหมือนแบบเป็นรอยมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ให้ดูใกล้ๆกันนะคะ ส่องให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้รายการที่9นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ250บาทนะคะ รายการที่9รายการที่10นะคะ เป็นพระเกศโยนะคะ องค์นี้นะคะ พระเกศโย7ชั้นนะคะ รายการที่10นะคะ องค์ละ250บาทนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะ ดูเนื้อผิวนะพี่ ดูเนื้อผิวนะคะ อันนี้มีขึ้นคราบมาด้วยนะ องค์นี้นะคะมีรอยคราบมาด้วยนะคะ เต็มเลยพี่นะ นี่ลองดูนะคะ ดูความเก่านะ ดูความเก่านะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จ2หน้านะพี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ2หน้านะคะ เรียมสวยๆมาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ350บาทนะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นพระสมเด็จนั่งอยู่บนครุฑแบบนี้นะคะ <coughs> เป็นพระสมเด็จนั่งอยู่บนครุฑแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ350บาทนะคะ 350นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะ องค์นี้ก็ราคาองค์ละ350บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่13นะคะ ชอบใจรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลขให้น้องได้เลยนะคะ รายการที่14นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ นี่น้องส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะ เป็นพระเกศชโยนะคะ องค์นี้เป็นพระเกศชโยนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโย 7 ชั้นนะคะ นี่น้องส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ดูความสวยของเนื้อผิวได้เลยนะ องค์นี้จะเป็นงานเลี่ยมกันน้ำนะคะ องค์ละ350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ450นะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ450 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เรียมกรอบมาเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 450 บาทนะคะ รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นฉากหน้าเงินแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนเนื้อว่านเลยนะพี่ ด้านหลังองค์นี้เป็นเหมือนเนื้อว่านเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ดูส่องให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหน้าเป็นเนื้อ เป็นแบบว่าเป็นสีเงินนะคะ เป็นเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนเนื้อเปียกเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ องค์นี้นะคะ น้องเปิดที่350 บาทนะคะ รายการที่17ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18เป็นพระนางพญานะคะ น้องได้มาชุดเดียวกันเลยนะคะพี่ น้องได้มาชุดเดียวกันเลยนะคะ เนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นเนื้อว่านแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นเนื้อว่านแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเซตเลยนะ เป็นเหมือนชุดเซตเลยนะพี่นะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา350 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ลองดูลองชมนะคะ นี่มีฐานด้วยนะ สมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นหน้าเงินแบบนี้นะคะ เป็นหน้าเงินแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังเป็นเนื้อว่านแบบนี้นะคะ ชอบใจรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งหมายเลขน้องได้เลยนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่19นะคะ น้องเปิดที่ราคาองค์ละ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่20นะพี่ รายการที่20นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ หน้าเงินแบบนี้นะ น้องเปิดราคาแบ่งปันที่องค์ละ350 บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ นี่พระกิ่งของหลวงพ่อรวยนะคะ หลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะ นี่ใต้ฐานนะคะ เขียนว่ารุ่นชนะจนนะคะ 2556นะคะนี่พระกิ่งนะคะนี่ดูความคมชัดดูความสวยได้เลยนะอาจจะมีคราบความเก่านิดนึงนะพี่นะนี่ด้านหลังมีตอกรวยชนะจนนะคะรายการนี้นะน้องเปิดแบ่งปันไปเลยพิเศษเลยนะคะ300 บาทนะ300 บาทเลยพิเศษกันไปเลยนะคะแล้วก็นี่มี2องค์นะมี2องค์นะคะมีฐานเงินมีฐานเงินกับฐานทองนะคะมีฐานเงินกับฐานทองนะคะเอาไปเลยที่ราคาองค์ละ300 บาทนะคะหลวงพ่อรวยชนะจนนะพี่หลวงพ่อรวยชนะจนนะคะนี่ รุ่นชนะจนนะคะพระกิ่งนะคะพระกิ่งสวยๆเลยนะคะเอาไปเลยองค์ละ300 บาทมีฐานเงินฐานทองนะคะแจ้งน้องได้นะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญเหนือดวงนะคะเป็นเหรียญเหนือดวงหลังเรียบนะคะองค์นี้เป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่องค์นี้นะคะน้องเปิดราคาองค์ละ250 บาทนะคะได้มา2เหรียญนะพี่แต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลังเรียบนะคะแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะคะ อีกเหรียญหนึ่งนะคะจะเป็นเหนือดวงเหมือนกันนะคะเหรียญนี้จะเป็นเนื้อผิวทองแดงนะคะทองแดงผิวรุ้งๆแบบนี้เลยนะคะเหนือดวงนะคะนี่ด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะเป็นผิวรุ้งๆแบบนี้เลยพี่ รายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะเป็นรุ่นเมตตานะคะเป็นรุ่นเมตตานะคะเลี่ยมกรอบขอบสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นเมตตาหลังเรียบนะคะเป็นเมตตาหลังเรียบนะคะนี่มีต่อมีให้ไม่ต่ออันนี้เขาจะเรียกว่ามีรอยจานนะคะองค์นี้เขาจะเรียกว่ามีรอยจานมานะคะรายการนี้รายการละ250 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญดวงดีโรงยาสีเขียวนะคะดวงดีโรงยาสีเขียวนะคะนี่พื้นเรียบสวยๆแบบนี้เลยนะคะดูความคมชัดของเนื้อเหรียญได้เลยนะคะเหรียญนี้คมชัดสวยงามมากเลยนะเหรียญนี้น้องขอเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ500 บาทนะคะโรงยาสีเขียวเหนียวซับเลยนะพี่นะเลขโค้ด239นะคะเลขโค้ด239นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะเป็นเขี้ยวนะคะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะคะรายการที่ 27 นะคะนี่ดูความสวยนะดูความสวยนะคะนี่ องค์นี้นะคะน้องเปิดที่500 บาทนะองค์นี้นะคะน้องเปิดราคาที่500 บาทนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ เป็นตะกรุดลายธงชาติหลวงพ่อทบนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 500 บาทราคาเท่ากันเลยนะคะ ตะกรุดลายธงชาติหลวงพ่อทบนะคะ องค์ละ 500 บาทนะพี่นะ องค์ละ 500 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะ รายการนี้นะคะ 500 บาทค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามน้องนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ